อืมไปละ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อนพ้องญาติมิตรสหายทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องปั๊มรถบ้าน อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นะครับ Facebook มันบล็อก Facebook มันบล็อกเฉยเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับว่า เปิดเพลงเนี่ยเปิดเพลงฟังไปเนี่ยครับ แกรมมี่เนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของเพลงนะครับมัน มันมันบล็อก มันบล็อกอ่าไลฟ์สดไปเลยนะครับนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ Facebook มัน เนี่ย วิดีโอของคุณถูกบล็อกจึงไม่สามารถแสดงให้คุณดูได้พูดไปตั้งนาน คอแหกคอแห้งหมด สรุปว่า สรุปว่ามัน มันบล็อกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ไม่เปิดเพลงอะไรแล้วนะครับ มาแบบเงียบๆนะครับเดี๋ยวต่อไปต้องเล่นดนตรีเองได้ไหมมันจะบล็อกไหม ฮะ
ถ้าถ้าไม่เอาเพลงลิขสิทธิ์มาร้องก็อาจจะไม่โดน
เออ อะ
ถ้าเอาเพลงลิขสิทธิ์มาร้องก็อาจจะโดน
ถ้ามาเล่นเองก็โดนเหมือนกันเหรอ
ใช่
โอ้เดี๋ยวนี้ลิขสิทธิ์แรงมากเลยนะครับถ้าอย่างนั้นน่ะ เมื่อสักครู่นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับขออภัยครับอยู่ๆที่มันเข้ามาแล้วแล้วมันตัดหายไปเพราะว่า Facebook มันบล็อกนะครับเพราะว่าผมไปเปิดเพลงของค่ายแกรมมี่นะครับอันนี้ก็คือไม่รู้จริงๆนะครับต่อไปก็จะไม่เปิดแล้วนะครับ มาแบบเพียวๆเลย นะ อ่าเครื่องของคุณมุก แอดมินครับอ่าฝากแชร์กันนิดนึงตอนนี้มาแล้วนะครับตอนนี้น่าจะไม่ถูกบล็อกแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ครับถูก Facebook บล็อกไป ขออภัยนะครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วแล้วอยู่ๆภาพมันตัดไปนะครับเป็นเพราะว่าผมเปิดเพลงนะครับของแกรมมี่ไปนะครับแล้วมันบล็อก มันบล็อกไลฟ์สดไปเลยนะครับ มาเริ่มใหม่ ไม่เป็นไรครับมาเริ่มใหม่ คิดว่าทุกคนยังอยู่กันนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจมากๆนะครับที่ในการสรรหารถนะครับ คุณภาพทุกคัน ที่จะมาสู่มือ ผู้บริโภคมาสู่มือลูกค้า ก่อนที่จะเข้ามาไลฟ์สดทุกคันผมคัดกรองแม่นดีว่ารถมีคุณภาพรถสวยอย่างแน่นอนนะครับ ไม่สวยไม่ดี ปั๊มไม่ขายนะครับ ไม่ขายอย่างแน่นอนครับถ้าไม่สวยเนี่ย เช็คภาพเช็คเสียงนิดนึง
ถ้าเอาเพลงลิขสิทธิ์มาร้อง
สัญญาณอินเทอร์เน็ตโอเคนะวันนี้ฝนมันตกด้วยนะครับฝนมันตกด้วยแล้วก็สัญญาณอะไรมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับไลฟ์รอบสองเมื่อกี้พูดไปตั้งนาน ไม่รู้ว่ามันบล็อกไปนะครับว่าทำไมไม่มีใครเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ครับก็ยินดี สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อย ใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยครับ เสียงภาพชัดโอเคไหม โอเคนะ โอเคนะครับ โอเค ไปชมตัวรถกันเลยนะครับตัวรถคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นตัว E เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับรถคันนี้ครับเป็นรถนิยม ที่เขาเรียกว่ารถสามัญประจำบ้านเลยที่อยู่คู่คนไทยกันมาอย่างยาวนานเพราะว่าเป็นรถที่มีคุณภาพเครื่องยนต์อึดทนทานและราคาเนี่ยมันก็จับต้องได้นะครับผ่อนสบายผ่อนเบาๆนะครับ แล้วก็เป็นรถเก๋งขนาดกลางนะครับ แล้วคันนี้นะครับจัดทรง ตกแต่งมานะครับ ได้พร้อม นำไปขับไปใช้ได้เลยคันนี้นะครับเป็นรถสีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะครับหน้าเล่มระบุไปว่าเป็นรถสีขาวนะครับ ติดสเกิร์ตให้นะครับรอบคัน ติดสเกิร์ตให้รอบคันนะครับทั้งด้านหน้าถึงด้านหลังก็คือติดรอบคันเลยนะครับแล้วก็จัดทรงล้อแม็กมาให้นะครับล้อแม็กเนี่ย ล้อแม็กเนี่ยเป็นสีทองนะครับ ล้อแม็กสีทองขนาดสิบห้า นะครับขนาดสิบห้าแล้วมีเบรก เอ บี เอส ได้นะครับคันนี้มีเบรก เอ บี เอส ได้นะครับอ่า ดิสทั้งสี่ล้อนะครับ ตัวรถครับเป็นสีขาวนะครับสีขาว กลืนนะครับเนื้อเดียว ส่วนกระจกมองข้างก็เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนกระจก นะครับติดฟิล์มไม่เรียบร้อย ที่จับก็ตรงนี้ครับไม่ได้ติด โครเมียมให้แต่อย่างใดเป็นเนื้อเดียวสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับอ่า โอเคมาชมรอบคันกันมาชมรอบคันนะครับมาดูทางด้านหลังนิดนึง นะครับ มาดูทางด้านหลังนิดนึงนะครับด้านหลังเนี่ยไฟท้ายนะครับไฟท้าย มีความโฉบเฉี่ยวนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าสปอยเลอร์นะครับสเกิร์ตให้รอบคัน ตรงนี้ถ้าไม่มีสปอยเลอร์เนี่ยมันก็จะดูแบบเขาเรียกว่าดูแบบ เรียบๆไปหน่อยนะครับดูเรียบๆไปหน่อยแต่พอติดสปอยเลอร์ตรงนี้ให้ก็ดูเรียกว่ามีมิติดูโฉบเฉี่ยวดูมีสวดมีทรงนะครับดูมีสวดมีทรง ดูเรียกว่า ดูมาตรฐานนะเลยมาตรฐานดูมาตรฐานนะนะครับอ่า ตัวนี้ครับ Vios นะครับอ่าโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับตัวนี้เป็นตัว E ตัวรองท็อปนะครับ สูงกว่าตัวนี้คือเป็นตัว G นะครับตัวนี้เป็นตัว E คือตัวรองลงมาสเกิร์ตด้านหลังครับเห็นไหมเต็มรอบคัน นะครับเต็มรอบคัน ด้านข้างนะครับล้อยางครับยังใหม่ๆครับดอกยังเต็มๆยังใช้งานได้หนึ่งปีนี่สบายๆนะครับ นะครับโอเคมาดูภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถเนี่ยรถเจ้าคันนี้นะครับ ภายในตัวรถเนี่ย มีความใหม่มากๆนะครับภายในตัวรถใหม่มากๆโทนสีเนี่ยภายในรถเนี่ยก็คือเป็นสีดำนะครับตัดกับสี สีเทานะครับหลังคาเนี่ยเป็นสีเทา ก็จะดูมีความเขาเรียกว่าดู ดูขรึมดีแล้วก็มันดูไม่ค่อยเขาเรียกว่า ไม่ค่อยสกปรกอ่ะสีดำอ่ะแต่ถ้าเป็นสีบางทีมันเป็นคราบหรือมันก็เห็นได้ชัดแต่คันนี้นะครับก็ กลิ่นเนี่ยกลิ่นภายในรถเนี่ยกลิ่นดีมาก เครื่องกลิ่นก็ได้มีสาบยังมีความเป็นใหม่อ่ะรถใหม่อ่ะยังมีสาบความเป็นรถใหม่อ่ะ control ทุกอย่างนะครับ เรียบไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยแยกนะครับเนี่ย ติดแนบแน่นสนิทนะครับแล้วก็ดูตรงประตูเลยบานประตูประตูนะครับก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับไฟฟ้าทั้งคัน เปิดปิดนะครับ อ้าวลูกกุญแจ เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกกุญแจนะครับ นี่ ก็เป็นรีโมทนะครับ อืม เปิดปิดนะครับกระจกใช้งานได้ กระจกใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติหมดเลย ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแล้ว ด้านข้างเนี่ยกระจกเนี่ยเวลาเราไปตลาดเนี่ย นะครับเวลาเราไปตลาดใช่ไหมไปจอดในตลาด ที่แคบๆมอไซค์มาชนปึ้งกระจกกระเด็นหลุดหายไปอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะครับแต่คันนี้ครับ นี่ พับเก็บครับ พับเก็บเห็นไหมเนี่ยอ่า อ่ากระจกพับเก็บได้นะครับตัวนี้ ตรงภายในนะครับก็พวงมาลัยครับอืมตัวนี้ก็จะเป็น Vios ก็เป็นลักษณะนี้คันนี้ครับมีระบบนิรภัยครับมีถุงลมคู่หน้าให้นะครับ ฝั่งคนขับและคนนั่งข้างนะครับมีถุงลมให้แล้วรถเจ้าคันนี้นะครับมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือเรือนไมล์ครับ นะครับไมล์ครับ ล้อเลื่อนมาเพียงแค่หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน แปดร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเท่านั้นเองถือว่ารถปีสองพันสิบสอง ขับเคลื่อนมาแค่นี้ล้อเลื่อนมาแค่นี้เนี่ยถือว่า ไม่เยอะเลยครับใช้งานมาน้อยมากๆ ตัวเรือนไมล์ก็จะจุดเด่นของ Vios เนี่ยคือเรือนไมล์ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ อ่า ส่วนเครื่องเสียงนะครับ ส่วนเครื่องเสียงก็ ดังปกตินะครับดังปกติหมดเลย
สารสกัดจากเห็ดชิตาเกะ
อ่า
ผงเจียวกู้หลาน
ลำโพงไม่มีแตกนะครับลำโพงไม่มีแตก
ผงขมิ้นชัน ผงปักคี
ลำโพงไม่มีแตกนะครับ
ผงโงปีจี สารสกัดจากใบแปะก๊วย
ไม่มีแผ่นซีดีใช่ไหม
และสารสกัดจากเปลือกองุ่น
อ่า ส่วนเกียร์ไปฝั่งนู้นเลย อ่าไปฝั่ง
ให้ผลิตภัณฑ์ตราเพชรราชา
ส่วนเกียร์นะครับรถคันนี้ครับเป็นเกียร์ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ระบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ใช่เกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์อัตโนมัติส่วนเกียร์ในตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับจับในค่อนข้างที่จะถนัดมือนะครับ แล้วข้อดีของเกียร์ตรงนี้นะครับเกียร์ตัวนี้เนี่ยของ Vios ตัวเนี้ยมันก็เรียกเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ คือป้องกันที่จะมีเด็กเล็กนะครับหมายความคุณพ่อคุณแม่พาลูกหลานเด็กเล็กไปเด็กมันชอบที่จะแบบว่าไปเตะหรือไปผลักอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะป้องกันได้นะครับในระดับหนึ่งที่จะทำให้ไม่เกียร์เนี่ยเรียกว่าผลักไปข้างหน้าไปเข้าเกียร์ N หรือ R หรือ P มันก็จะติดไปตรงที่ตัว N นะครับก็ทำเพื่อให้มันเป็นกลายเป็นแค่เกียร์ว่าง แต่ถ้าเป็นเกียร์ที่ว่าเรียกว่า ตรงๆเลยอะผลักทีเดียวรูด ขึ้นไปเลยเนี่ยอันตรายนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ safety พอสมควรนะครับ ส่วน ตรงนี้ก็มีที่ใส่กระบอกน้ำส่วนตัวแอร์นะเป็นกลมๆนะครับดูน่ารักใช่ไหมลูกอ๊อด นะครับ คันนี้ครับเขาเรียกเป็นตัวห้าสิบปีของ Vios นะครับตัวนี้สองห้าสิบปีของ Vios สังเกตเบาะนะครับสังเกตเบาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะหนัง ตรงนี้ตรงกลางจะเป็นเบาะหนังแล้วด้านข้างเนี่ยคลีตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ นะครับสังเกตง่ายๆคือตรงนี้ครับที่พื้นนะครับอ่าตัวนี้เห็นไหม จะเป็นห้าสิบปี Vios เห็นไหมครับ อ่า คือรถ โตโยต้าเนี่ย Vios เนี่ยแล้วก็จากค่ายโตโยต้าเนี่ยโตโยต้าเนี่ยเป็นเรียกว่า ค่ายที่อยู่คู่คนไทยกันมาอย่างยาวนานและ Vios เนี่ยก็เป็นรถยอดนิยมจริงๆนะครับ ยอดขายเนี่ยก็ยังติดลมบนติดลมบนอยู่เสมอครับออกมาแต่รุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยก็ ประสบความสำเร็จทุกรุ่นนะครับออกแบบดีไซน์ ด้วย body เครื่องยนต์นะครับ ทำให้สมรรถนะทุกอย่างเนี่ยมันเอื้ออำนวยครับราคาเนี่ยก็ไม่แรงนะครับจับต้องได้แล้วการดูแลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ safety นะครับ โอเค ไปดูด้านหลังบ้างดีกว่านะครับด้านหลังเป็นอย่างไรนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเบาะนะครับพื้นนะครับ สะอาดสะอ้าน นะครับ สะอาดถึงขั้นแบบว่าสะอาดแบบเลียได้เลยนะครับ <laughs> สะอาดเลียได้ ตรงนี้ก็มีที่ใส่กระบอกน้ำอีกแล้ว นะครับ ที่ใส่กระบอกน้ำ กระบอกน้ำที่ใส่เยอะนะ Vios นะ อ่า ทำเผื่อไว้มากเลยข้างหน้าสองจุดตรงนี้มาอีกจุดนึงอีกที่ใส่กระบอกน้ำนะครับ ป้องกันน้ำหกได้อย่างดีครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ใส่เอกสารนี่ที่แขวนที่แขวนถุงแขวนอะไรได้นะครับ แล้วก็เบาะนะครับที่นั่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะยังใหม่เลย รถใช้มือเดียวอ่ะ คิดดู เบาะข้างหลังก็เลยกลายไม่ค่อยยุบคือขับอยู่คนเดียวอ่ะใช้คนเดียวอ่ะ เจ้าของผมก็รู้จักนะครับนะครับ ไปซื้อรถถึงบ้านเลยนะครับคันนี้ แล้วก็นั่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ ไม่แคบแล้วก็ไม่กว้างจนเกินไปพอพอดีนะครับขับง่าย ไปดูด้านหลังครับไปดูด้านหลังห้อง ส่วนด้านหลังนะครับห้องเก็บใส่สัมภาระ ห้องเก็บใส่สัมภาระนะครับ ไม่ได้ถือไอ้ขากันสั่นกล้องสั่นไหม เดี๋ยวคุณผู้ชมเข้ามาดู ยางล้อสแปร์มีครบเรียบร้อย นะครับ อ่ายางล้อสแปร์ ส่วนตรงนี้นะครับจุดใส่สัมภาระ ค่อนข้างกว้างนะแต่ไม่ลึกรถคันนี้ครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สดมแก๊สมาแต่อย่างใดครับคันนี้กินน้ำมันเพียวๆกินเพียวครับคันนี้กินเพียวกินน้ำมันเพียวนะครับ อ่า ไม่มีดมแก๊สนะครับ ทุกอย่างครับฝากระโปรงฝากระโปรงครับเดิมครับตะเข็บนะครับ อืม โอเคทีนี้ครับไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับว่าห้องเครื่องยนต์สมบูรณ์แค่ไหนครับสดใหม่แค่ไหนไปดูครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งคันนี้จุดเด่นนะครับอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นคันนี้ สามารถป้องกันเด็กได้นะครับอ่า สามารถล็อกนะครับนี่ ล็อกป้องกันเด็กนะครับล็อกได้ อยู่ข้างหลังเนี่ยบางทีนั่งอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหม นั่งอยู่กับพ่อแม่ใช่ไหม บางทีลูกไปอยู่ข้างหลังแต่เราสามารถที่จะป้องกันได้โดยการที่ล็อกประตูนะครับ ไม่สามารถที่จะเปิดออกจากด้านในได้ต้องเปิดมาจากข้างนอกเท่านั้นก็คือผู้ปกครองลงไปอ้อมไปแล้วก็ไปเปิด บางครั้งเนี่ยเราขับไปสองคนอย่างเงี้ยเด็กอนุบาลแล้วมันไม่นั่ง มันไม่นั่งคาร์ซีทแล้วอ่ะ มันจะนั่งเองแล้วอ่ะแต่ว่าเนี่ยเวลาขับไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปิดพรวดประตูไปอย่างเงี้ยมันก็อันตรายแต่ตรงนี้ก็มีระบบ safety ก็คือว่าล็อกประตูนะครับป้องกันเด็กเปิดเปิดเองนะครับโอเคมาดู ด้านหน้า ห้องเครื่องยนต์ตรงนี้ครับสำคัญมาก ห้องเครื่องยนต์นะครับมีความสดใหม่เดิมๆนะครับ รถไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะครับทุกอย่างเดิมนะครับทีนี้ครับ เครื่องนี้ครับเป็นเครื่องครับยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องที่ค่อนข้างทน แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ผมพูดเสมอว่าอยากจะให้คุณลูกค้าเนี่ย วันนี้ผมไลฟ์สดให้ดู ถ่ายวิดีโอให้ดูเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ถ้าท่านเห็นแล้วว่าชอบหรือถูกใจนะ เป็นว่ารถสวยเนี่ย ก็สามารถเข้ามาชมได้ ผมพูดเสมอครับว่ารถเนี่ย รถเนี่ย มันจะตอบคำถาม นี่ฝั่งนี้ดิ มันจะตอบคำถามนะครับ ตอบคำถาม คุณลูกค้า ตอบคำถามพี่น้องได้ดีที่สุด คือการมาดูรถ รถจริง ว่ารถเนี่ยมันเป็นแบบไหน ดูได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ คันนี้ครับ แต่คันนี้บอกนิดนึงนะครับ ด้านหน้าตรงเนี้ย อันนี้เราเก็บมาให้นะครับ สเกิร์ตเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่สเกิร์ตเนี่ยมันก็จะมีร่องมีรอยหมดแล้วครับ เวลาเพราะมันมันต่ำนิดนึง รถมันค่อนข้างที่จะต่ำ พอเลี้ยวหรือเงี้ย อาจจะไปติดฟุตบาท ก็จะมีรอยถลอกนี่เราเก็บมาให้นะครับ ตรงนี้รายงานตามตรงตามจริงสภาพจริงนะครับ โอเค มาสรุปราคากันนะครับ มาสรุปราคากัน รถคันนี้นะครับ รถคันนี้ครับเป็น Toyota Vios นะครับ ปี สองพันสิบสอง เข้ามาทางนี้ มาทางนี้ เป็น Toyota Vios นะครับ ปี สองพันสิบสอง ตัว E นะครับ ตัว E เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซีซี นะครับ รถบ้านบ้าน ราคาบ้านบ้าน คุณภาพจุกจุก ราคาโจ๊ะโจ๊ะ อย่างแน่นอนครับ ถ้าคุณต้องการคุณภาพนะครับ ถ้าคุณเลือกคุณภาพ คุณเลือกความคุ้มค่านะครับ เลือกปั๊มรถบ้าน ผมบอกได้เลยว่าคุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ โทรมาคุยกันได้ มาพูดคุยกันได้นะครับ มาพบเจอกันได้ อย่างน้อยไม่ซื้อรถก็ไม่เป็นไร มาดูครับ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้รู้จักเป็นเพื่อนกันนะครับ อาจจะได้ถ้อยพึ่งถ้อยพาพึ่งอาศัยกันได้ครับนะอย่างน้อยเป็นเพื่อนในโซเชียล เป็นเพื่อนในโลกของอะไรนะ พื้นที่ของ Facebook นะครับ ก็รู้จักกันได้นะครับ โอเคครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะครับ ราคาผมบอกเลยคุณภาพเหนือราคาจริงๆนะครับ รถคันนี้เป็นรถยอดนิยม รถเรียกว่ารถสามัญประจำบ้าน มีกันแทบทุกบ้าน บนท้องถนนเนี่ยขับไปเนี่ยยังไงก็เจอเจ้า Vios เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่มีคุณภาพ และรถเป็นค่อนข้างที่เครื่องยนต์เนี่ยทนนะครับ เครื่องยนต์ทน แล้วก็การดูแลบำรุงรักษา maintenance เนี่ยเขาเรียกว่า อ่าไม่แพงนะครับไม่แพงสบายกระเป๋าแล้วคันนี้ครับ ผ่อนสบายกระเป๋าด้วย สองแสนเก้าหมื่น บาทผ่อน ห้าพัน บาท เท่านั้นเองเริ่มต้นผ่อนที่ ห้าพัน บาทนะครับจัดเต็มจำนวนเลยนะครับถ้าท่านเป็นบุคคลที่มีประวัติเครดิตที่ดีหกปี หกเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นไปนะครับท่านผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเฟิร์สช้อยผ่อนบัตรอีออนผ่อนมอเตอร์ไซค์ ผ่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผ่อนดีนะครับหกเดือนถึงหนึ่งปี จัดได้เต็มจำนวนออกรถฟรีดาวน์ไปเลยนะครับแต่ถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับในเรื่องของเอกสาร ไม่มั่นใจว่าเอกสารของเรามันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับไม่กล้าที่จะมาซื้อรถไม่กล้าที่จะขอยื่นขอสินเชื่อ ขอเช่าชื่อรถไม่มั่นใจโทรมาคุยกับผมได้ผมสามารถตรวจสอบเช็คให้กับท่านได้นะครับ หรือว่าท่านอยากจะ ซื้อรถหรือไม่อยากซื้อรถอยากขายรถก็ได้ครับก็ติดต่อมาที่ผมครับปั๊มรถบ้าน ทั้งซื้อทั้งขายนะครับ ครับแลกเปลี่ยนจัดไฟแนนซ์ดีไฟแนนซ์ทั้งหมดเรื่องรถขอให้โทรหาครับ ผมให้คำปรึกษาได้นะครับ ทีนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นอยู่ช่วงของเขาเรียกว่าโควิดนะครับโควิดมาอีกแล้วนะครับโควิด ก็คือยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเพิ่ม เพิ่มมากขึ้นนะครับยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยหลายท่านไม่กล้าออกจากบ้านกลัวโควิดไม่กล้าเดินทางมายัง เต็นท์ยังโชว์รูมนะครับ แต่ถ้าท่านสนใจผมก็นำเลสดให้ดูเดี๋ยวลงภาพนิ่งให้เราลงให้ทุกอย่างเพื่อที่ท่านได้เห็นตัวรถจริงๆ ว่ารถเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร แต่ถ้าท่านสนใจแต่ท่านไม่สะดวกในการที่จะเดินทาง บางทีต้องเลิกงานห้าโมง เสร็จปุ๊บอ้าวต้องกลับบ้านนะครับ ต้องกลับบ้านแล้วไม่ทันหรือหรือว่า มีลูกเล็กเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านไม่สะดวกเดินทางยกหูโทรศัพท์โทรหาผมนะครับผมนำรถไปท่านดูได้ถึงบ้านเลย แล้วก็สามารถที่จะส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้กับท่านได้ถึงบ้าน แล้วก็นำรถไปส่งให้ท่านได้ถึงบ้านด้วยนะครับ โอเค สรุปราคาอีกครั้งครับตอนก่อนจะปิดคลิปก่อนจะปิดไลฟ์ของค่ำคืนนี้คันนี้เป็น Toyota Vios ปี สองพันสิบสอง ตัว E นะครับตัวรองท็อปเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าท่านเป็นบุคคลที่มีประวัติเครดิตสินเชื่อที่ดิน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีจัดได้เต็มจำนวน ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ มีคำถามไหมครับมีคำถามสิ่งใดครับก็สามารถที่จะทัก inbox เข้ามาได้เลยหรือ add ไลน์นะครับด้านล่าง พี ยู เอ็ม สองสี่แปดหก ปั๊มนะครับทักไลน์ มาได้เหมือนกันนะครับ บางคนไม่อยากโทรศัพท์ไงเปลืองตังค์ก็เป็นเพื่อนกันในไลน์โทรฟรีนะครับ โทรฟรีเลย สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีครับฝนตกกระหน่ำเลยตอนนี้เริ่มซาแล้วครับ ข้างหน้าเนี่ยของผมนะครับมันเป็นแอ่งน้ำทะเลสาบน้ำขึ้นตอนนี้ครับเมื่อตอนเย็นปลาก็ขึ้นนะ <laughs> ปลาขึ้นมานะครับปลาหมอ นะครับ น้ำท่วมนะครับ บ้านใครน้ำท่วมบ้าง ทักมาบอกหน่อย บ้านใครน้ำท่วมบ้างครับ ตัวบ้านใครน้ำท่วมนะครับก็ ดูแลตัวเองดีๆนะตะคงตะขาบตะเข็บงูอะไรแบบนี้ก็ ดูให้ดีนะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ โควิดก็เริ่มมานะครับอากาศชื้นๆแบบนี้ ป้องกันตัวเองให้ดีนะครับออกจากบ้านก็ควรจะสวมแมสนะครับให้เรียบร้อยนะครับสวมแมสแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับหมั่นล้างมือแล้วก็ที่สำคัญวัคซีนที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการฉีดแล้วเนี่ย คือการออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะครับ ก็ควรดูแลตัวเองด้วยถ้าสนใจรถทักมานะ โอเคสำหรับคืนนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย